ก็จะมา test power amp ครับ ตัวบนจะเป็น 2,000 วัตต์ครับ เป็นขับเบสนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็น AB ครับ ขับกลางครับ test เบาๆครับ ตัวนี้ไม่ได้เปิดแรงครับ ไฟไม่ขึ้นเลย เสียงกลางก็อยู่ข้างในครับ